คราวนี้เราก็คงจะต้องเตรียมงาน พรุ่งนี้เริ่มกางเต็นท์ เต็นท์ต้องกางเยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะต้องตั้งโต๊ะสำหรับนั่นอาหารแหละนะ เราก็ต้องใช้เวลา เพราะเราออกพรรษาแล้วไม่ค่อยมีเวลา เราปกติแล้วเรา <coughs> ออกพรรษาไปหลายวัน ปีที่แล้วมัน 6 ค่ำปะ 6 ค่ำ ก็เกือบอาทิตย์แล้ว ทีนี้เรามันออกพรรษาวันที่ 2 เท่านั้น อย่างเช่นว่าวันพระ 15 ค่ำ กลางเดือน 11 แล้วก็แรมค่ำ เราก็ทำบุญอีกวันหนึ่ง <coughs> ทำบุญอีกวันหนึ่ง แล้วก็วันที่ 2 เราก็กฐินแล้วอะนะ ตอนนี้เราก็ต้องกางเต็นท์ก่อน <coughs> เดี๋ยวประมาณวันที่ 16 ก็น่าจะไปเอาต้นกล้วยบ้าง เพราะวันที่ 17 วันพระ ไปเอาวันที่ 17 ก็ไม่ได้ <coughs> ถ้าจะไปเอาก็ได้ก็มีที่ที่เขาไม่ได้มาทำบุญ คือคนงาน แต่อาจจะแบ่งไปทำ แล้วก็ต้นกล้วยก็ต้อง 2 วันแล้วนะโยมนะ ไปเอา 2 วัน ไปเอาที่หนองแขมที่หนึ่ง แล้วก็ใกล้ๆ โรงงานรองเท้าแพนอีกที่หนึ่ง ก็คงได้ไม่มากหรอกกล้วยปีนี้นะ แล้วต้นอ้อยก็โยมลักซ้อนเขาจะมาให้ เราก็ต้องเตรียมงานแล้วล่ะนะ พรุ่งนี้เริ่มทำได้แล้ว ถ้าช้าไปกว่านั้นก็ และอย่างหนึ่งพรุ่งนี้พระไปสอบสององค์ ที่จะช่วยกางเต็นท์แหละ ต้องไปสอบสององค์ สอบพระธรรมตรีนะ แต่ก็คืออย่างนี้แหละ กำลังเราก็น้อยลง ตอนนี้เราก็มีคนงานอยู่ แล้วก็ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็คนในหมู่บ้านแหละ มาช่วยสักประมาณสามคนสี่คนแหละ แต่คนงานก็เราบ้างอะไรบ้าง ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะต้องไปเอาอะไรอะไรบ้าง เราไม่รู้ บางทีมันต้องแยกกันไปนะ เพราะว่าบางอย่างงานข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้ไง หมายถึงว่างานในครัวนะ งานในครัวแล้วเขาจะต้องทำอะไร จะต้องอาศัย การขนย้ายหรืออะไรเนี่ย เรายังไม่รู้ แต่พวกกางเต็นท์ก็ต้องอย่างน้อยต้องหกนะ อย่างน้อยต้องหกท่าน เพราะกางเต็นท์เวลาเต็นท์ใหญ่หลังยาวอ่ะ มันจะใช้ประมาณหกท่าน หกท่านหรือแปด แปด น่าจะแปดแล้ว ไปยาว 6 เมตรอ่ะ <coughs> ก็ที่เราได้ประชุมงานกันก็ได้ตระเตรียมความพร้อมนะ อันนี้ก็เป็นงานรายละเอียด อันนั้นก็ว่าไปเรื่องหนึ่ง เรื่องน้ำกับไฟเป็นเรื่องของพระ เตรียมเตาแก๊ส หัวแก๊สอะไรพวกนี้ก็เรื่องของพระเตรียม ถ้ามีญาติโยมมาช่วย ก็อาศัยญาติโยมช่วยพระบ้างนะ เตาแก๊สเนี่ยมันต้องเช็คนะ ถ้าไปใช้แล้วเนี่ยไฟมันออกไม่ดี เราต้องเอาออกเลย หัวแก๊สเนี่ย ถ้ามันแดง แดงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ต้องเช็คทุกปีเนี่ย <coughs> ก่อนที่จะใช้งานต้องเช็ค ถ้าไม่เตรียมความพร้อมแล้วเนี่ย ความพร้อมตรงนี้เวลามาใช้ อ้าว มาใช้ไม่ได้ ตายเลยนะ เนี่ย มันต้องพร้อม ต้องใช้ได้ ต้องใช้ได้ทุกตัวไปนะ ต้องใช้ได้ทุกตัวไป <coughs> การเช็คอะสำคัญเหมือนกันนะ ถ้าตัวไหนมันจุดแล้วมันแดง มันออกไม่ดี เราก็ต้องพิจารณาด้วยว่า สมควรจะเอามาใช้ไหม แต่ไม่ใช่พอมันติดก็คือติด แต่ไม่ได้ดู แก๊สทั่วไปมันต้องออกเป็นสีเขียวๆ หน่อยนะ เตาแก๊ส <coughs> ไฟแก๊สเนี่ย มันจะออกสีนั้น แล้วก็มันจะได้พลังงานที่ดี หม้อไม่ดำ กระทะดำไม่ก็เท่าไหร่ ถ้าหม้อดำก็เอาเรื่องกันเลย ไปลำบากคนที่จะต้องเก็บหม้อ หม้อเดี๋ยวจะไปเก็บก็ต้องขัดต้องล้างก่อน แต่ที่เก็บแล้วขัดล้างแล้ว เดี๋ยวก็ต้องออกมาล้างอีก เพื่อขี้ฝุ่นเพื่ออะไรนะ ถ้วยชามอะไรต่างๆ เนี่ย ก็ออกมาล้าง <coughs> มาล้างแล้วก็ผึ่งแดด แล้วก็เก็บใส่ตะกร้า เอาผ้าปิดไว้ ถ้าเขาขอก็พร้อมที่จะต้องเอาออกมา อันนี้ก็ <coughs> เป็นแผนกของพวกแม่ชีเขาช่วยดูแลก็ญาติโยมด้วยอะนะ ญาติโยมที่เป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ยังเอามายก อันนี้ก็คงจะต้องอย่างนั้นแหละ มันอยู่การบริหารงานนะตอนเนี้ย <coughs> คือมันต้องบริหารงานให้มันตรงกันกับคนละนะ มีคนเท่าไหร่ อันนี้ตรงจุดนี้จะต้องใช้คนเท่าไหร่ แต่คือให้มันทำให้ความเรียบร้อย ถ้าเราไม่บริหารเนี่ย บางอย่างเขาก็ทำไม่ได้นะ ของมันมีก็จริงอยู่ แต่เขาไม่รู้จะทำอะไร บางคนเขาไม่มีความคิดไง ว่าจะต้องทำอะไร ถ้าไม่มีความคิดเดี๋ยวก็นั่งเฉยๆ เดี๋ยวถ้านั่งเฉยๆ แล้วก็งานมันก็ไม่ไป แต่เวลามันหมดไป เวลามันหมดไป หมดไป มันต้องให้งานมันไปได้ด้วยกับเวลานะ ของมันคู่กัน เวลามันเริ่มแล้วก็เราก็ต้องเริ่มแล้ว คราวนี้ก็ต้องคอยดูงาน คนดูงานและสำคัญ แต่ก่อนนี้มันเป็นใช้ร้านนะ ร้านทำโต๊ะ ทำร้านมาตั้ง ตั้ง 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 เดี๋ยวนี้สะดวกแล้ว เพราะว่ามันมาทำโต๊ะแบบข้างหลังก็แหละเลย <coughs> ต่อแบบนั้น ที่มันสำเร็จเลย ทำรุ่นแรกก็เกือบ 100 ตัว พอปีที่สองก็น่าจะ 100 กว่าตัวมั้ง รวมแล้วน่าจะ 200 กว่าจ้ะ โต๊ะนั่นแหละ แต่คิดว่าพอใช้งาน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราก็ไม่ งานของเราก็จะไม่พร้อม <coughs> นะ ไม่พร้อม และอย่างหนึ่งโต๊ะที่จะตั้งของอะไรอยู่ข้างหลังจากไอ้โต๊ะที่เราตั้งตัวเล็กเนี่ยนะ ตัวที่พับได้เนี่ย จะต้องวางของวางอะไร ที่จะต้องทำ อันนั้นก็อาจจะถ้าไม่พอน่ากลัวจะต้องไปหาไปเอาของเก่ามาใช้เนี่ย ของเก่าไม่ค่อยได้ยก เพราะว่าตัวมันหนัก <laughs> มันหนักแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย ยกทีก็โอ้ย อันนี้มาทำไว้ได้มาสองคนยกไหวนะ สองคนยกไหวแล้วก็มันไม่ยาวนะ ก็ไปครั้งหนึ่งประมาณสี่ตัว ได้สี่ตัวหรือสามตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มันจะได้ไวขึ้นการติดตั้ง และการติดตั้ง เนี่ยถ้าเราติดตั้งแล้วก็จะได้เดินน้ำได้ นะเดินน้ำเดินไฟได้ ถ้าเต็นท์ไม่กางก็เดินไฟไม่ได้ เพราะมันต้องอยู่ในเต็นท์ไฟ นะ <coughs> ที่มีอาหารก็ต้องมีน้ำคู่กัน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เรา พอจะคนที่เคยทำงานนะพอรู้หน้าที่หรอก ถ้าแบ่งงานอันนี้ไปทำอันนี้ พระองค์นี้ไปทำอันนี้อันนี้ก็เขาพอรู้ ช่างไฟก็รู้ เรื่องของช่างไฟ ช่างที่ทำประปาน้ำก็ต้องรู้ นะ ต้องรู้ทำไปจุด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 ไป <coughs> คือแต่ก่อนได้มาทำเอง <coughs> ไฟไม่ได้ทำนะแต่ไฟไม่ได้ทำแล้วเรื่องประปาเรื่องแก๊สเพื่ออะไร เราดูเองแล้วก็การตั้ง จะตั้งร้านเพื่ออะไรอันนี้เราดูเอง นะดูเองแล้วก็คอยทำด้วยนะคู่กันไป ทีนี้เราก็คอยดูอ่ะ นะก็ตั้งแต่หลวงพ่อไปนี่เราก็ต้องคอยดู นะคอยดูคอยสั่งว่าตรงนี้ตรงนี้ คือ เราให้เขาทำแล้วเราต้องไปดูด้วยว่ามันเหมาะสมกันไหมงานต่างๆมันถูกไหม นะเราต้องดูด้วยนะ บางทีเขา ให้เขายกนะเขายกได้ แต่ว่าก็ มันจะควรกับงานไหมนะ ควรกับงานไหมอันนี้สำคัญ <coughs> ต้องคอยดู เราอาศัยที่ว่า คอยบอกเขา นะส่วนแรงเพื่ออะไรเนี่ยก็ให้เขาช่วยแต่โต๊ะที่เราทำนี้สองคนยกไหวสองคนยกไหว ไม่หนักจนเกินไป ปีนี้ก็ทำเพิ่มอีก10ตัว อยู่ข้างล่างเนี่ยทาน้ำมันไปแล้ว7ตัว เพิ่งเสร็จเมื่อวานยังเหนียวๆอยู่เลย <laughs> ยังแห้งไม่สนิท <coughs> พวกนี้ทาแล้วก็ต้องตากแดดถึงจะแห้งสนิท ทาน้ำมันพวกนี้ ก็ สิ่งใดที่มันไม่มีนี่เราต้องเตรียมแหละนะต้องวางแผน ชนิดที่ว่าอะไรที่ควรจะต้องทำเพิ่มเติม นะอะไรที่ควรจะต้องทำเพิ่มเติมขาแก๊สมาก็ให้คนที่อยู่หน้าประตูเดี๋ยวเขา ทำนะน่าจะทำไว้10ตัวไอ้หัวแก๊สมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะหัวมันเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ไอ้ขาตั้งไงไอ้นี่สำคัญ นะ <coughs> บางปีบางตัวได้ใช้มา40 ปี30 ปีอย่างเงี้ย มันก็ผุไปบ้างอะไรบ้างอะ เราก็ต้องทำมาชดเชย นะทำมาชดเชยของเก่าที่มันทรุดโทรมไป โอ้ 30 ปีเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นนะเตาแก๊สเนี่ย หัวแก๊สเนี่ยบางทีมันก็เสียมันก็เสื่อมไปบ้าง มันอดไม่ได้หรอกมันนาน <coughs> พวกเรานี่ ไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรกลเหมือนกันนะ <laughs> ความชราทรุดโทรมเนี่ยห้ามไม่ฟังเลย <laughs> ความชราทรุดโทรมห้ามไม่ฟังที่ไหนยังทำกันไหวได้ก็เอา นะ ทำกันได้ก็เอา ที่ทำไม่ได้ก็พักไป นะพักไปดูแลไป ดูแลตัวเองไป เอาเรื่องธรรมดาอายุเรามันมากกันแล้วอะ <coughs> นั่งข้างหน้านี่ก็70ไปเยอะหลายคนแล้วนะเนี่ย <laughs> 70ที่หลายคนแล้ว60กว่าก็มี เนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะว่าเราอายุมากขึ้นหรือความแข็งแรงก็ มันก็จะถอยลงไปนะ จะยกอะไรเลยอย่างเดียวก็พอยกมากก็ ไม่ไหวเหมือนกันเลย บางทีมันยอกมัน อันเนี้ย เรื่อง เช่นว่า กระดูกสันหลังทรุดอย่างเงี้ยยกมากก็ปวดอีก ยืนมากก็ปวดอีก เดินมากก็ปวดอีก ก็ยังดียังเดินได้ไม่ป่วยติดเตียง <laughs> ถ้าป่วยติดเตียงแล้วแย่เลยนะ คนไม่เคยทำใจเนี่ยนะไปไหนมาไหนได้สะดวกอะ ถ้าเราป่วยติดเตียงเนี่ยโหถ้าไม่ได้ทำกรรมฐานไว้เนี่ย ไม่เคยทำกรรมฐานเนี่ยมันลำบากนะเป็นทุกข์นะ ไอ้ที่เราไปโน่นไปนี่มันไปได้เจอคนโน้นบ้างคนนี้บ้างอะไรเงี้ย ถ้าอยู่บ้านเนี่ยนอน มัน ไปไม่ได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกัน แต่ถ้าคนทำใจได้มันก็อาศัยโอกาสที่เราได้ ป่วยไข้อะ นะป่วยไข้เราจะได้ ทำใจได้ ทำงานไม่ได้ยังทำใจได้อยู่ งานทางใจยังทำได้อยู่ บางทีเนี่ยเวลาเราแม้แต่เราแข็งแรงเนี่ย ไอ้ช่วงเราแข็งแรงเนี่ยเวลาที่จะหยุดมันไม่ค่อยมีนะ จะมีก็ไอ้ตอนป่วยแหละ <laughs> ตอนป่วยอะ ไปทำงานไม่ได้ก็หยุด2 วัน วันหนึ่ง 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ป่วยมากป่วยน้อยแล้วแต่อาการ ก็อาศัยที่เราป่วยแล้วเราได้นั่งกรรมฐาน นะได้นั่งสมาธิ ก็ไม่เสียหาย เพราะว่าเราได้ฝึกกันไว้บ้างแล้วนี่ ไม่ได้ไปนอนเฉยๆ นะ ไม่ได้ไปนอนรอให้โรคหายอย่างเดียวนะ เพราะต้องทำสมาธิด้วย ต้องอาศัยเลี้ยงใจนะ อันนี้ต้อง เราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราใช้เวลาที่เรายามป่วยไข้นะ เราก็ต้องทำใจ ทำงานนอกไม่ได้ ทำงานด้วยร่างกายไม่ได้ ก็ต้องทำใจเอา นะ ภาวนาเนี่ย นั่งก็ได้ ภาวนา นอนก็ได้นะ แล้วแต่สถานการณ์ ป่วยมากป่วยน้อยก็แล้วแต่เนาะ ถ้าป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ลำบากน้อยเลย เรื่องทางกายและทางจิตใจเนี่ย ที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ถือว่าเป็นที่โชคดีแล้วนะ เป็นที่โชคดีแล้ว บางท่านมาไม่ได้ก็มีนะ อยู่บ้านเนี่ย <coughs> เนี่ย มาไม่ได้ เขาก็อยากจะมาเหมือนกัน แต่ว่ามันเดินลำบาก ตรงเนี้ย ก็แต่ว่านะ สังขาร สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยงอะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา อนัตตาด้วยความเป็นไม่มี ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อันนี้มันต้องทำใจนะ ทำใจว่า ทำใจให้ว่าง ทำใจให้ไม่เป็นทุกข์ ถ้าถามว่าพูดเนี่ยมันต่างกันนะ มันต่างกับความเป็นจริง เพราะคนป่วยไม่ใช่ให้ไม่ให้ปวด ไม่ให้เมื่อย ไม่ให้เป็นไข้เนี่ยมันยากเลย <laughs> รายละเอียดอะ <laughs> มันอยู่รายละเอียดนะ รายละเอียด ก็เหมือนเราทำใจอะ รายละเอียดมันมี พุทโธ พุทโธเนี่ยก็ใช่ ยุบหนอพองหนอเนี่ยก็ใช่ แต่รายละเอียดในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ที่เราจะต้องเรียนรู้ <coughs> นะ เราจะต้องเรียนรู้ ถ้าเราขยันตอนนี้นะ ก็เหมือนว่าเราแสวงหาทรัพย์อย่างหนึ่ง จะแสวงหาทรัพย์ทางใจไว้ต้องรีบขวนขวาย แต่ร่างกายของเรายังพอทำงานได้ ยังแข็งแรงได้เนี่ย แต่ต้องขวนขวายในการที่จะประพฤติปฏิบัติ รีบทำเสีย ถ้าเราไปทำเอาตอนที่มันแก่เฒ่าชรา มันไม่ไหวแล้ว โอกาสที่จะทำเนี่ยมันยาก นะมันยาก แต่ถ้าเราทำไว้มาตุนไว้ก็เหมือนคนที่เราเนี่ย อายุมากๆอย่างเงี้ยถ้าตอนหนุ่มไม่รวย หรือไม่ได้เก็บเงินไว้บ้างไม่ได้รวบรวมทรัพย์สินไว้บ้างเพื่อไปใช้ตอนอายุมากๆตอนเราป่วยไข้เนี่ย ที่จะลำบากกโยม นะจะลำบาก นะมันต้องเตรียมไว้เหมือนกันทางโลกทางธรรมมันคู่กัน ทางธรรมก็ต้องเตรียมเหมือนกัน ทำไว้ให้มากที่สุด พอถึงเวลาบ้าง ทำบ้างไม่ทำบ้าง มันก็ยังดีนะได้ทำใจ ยังทำใจได้ เนี่ย <coughs> คราวนี้ถ้าเรา ไม่สร้างกุศลเนี่ย เราจะกินจะอยู่จะ อะไรก็แล้วแต่ชีวิตประจำวันเนี่ย นะมันยากยากพอควรเลยนะผู้สูงอายุ ทั้งหลาย นะเราต้องเตรียมไว้เลยนะต้องทำสติไว้มากๆ <coughs> ภาวนาไว้เพื่อทำสติไว้รองรับ นะเอาไปรองรับ ไม่ไปอวดใครหรอก นะ ไม่ไปอวดใครหรอก แต่เอาไว้ใช้เอง <coughs> เหมือนเราแสวงหาทรัพย์แต่เราก็เอาไว้ใช้เอง <coughs> นะเอาไว้ใช้เอง คราวนี้ของเราเนี่ย มันไม่เหมือนทรัพย์ภายนอกเราก็พอแบ่งปันก็ได้ นะพอแบ่งปันได้ ขยืมก็ได้ แต่เรื่องทำใจเนี่ยมันขยืมกันไม่ได้นะโยม ถ้าแนะนำกันละได้อยู่ นะเราแนะนำก็ได้อยู่ แต่ว่าให้ขอยืมมันไม่ได้เหมือนที่เขาบอกว่า ขอบารมี อย่างกับ <coughs> หลวงปู่ต่างๆเนี่ยที่เป็นสาย ประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็บอกโอ้ยบารมีมันให้ก็ได้อะไรเรามาต้องทำเอง นะแต่ให้เป็นกำลังใจแล้วได้ สร้างความดีไว้สร้างบารมีไว้อันนี้เขาชักชวนนะเขาแนะนำให้เราเนี่ย ลงมือทำการสร้างบารมีก็ต้องทำเองไปขอไม่ได้มันไม่ใช่เงินทอง มันไม่ใช่วัตถุ นะมันไม่ใช่วัตถุสิ่งของ แต่ว่าให้ก็ได้ อย่างเงี้ยถ้าเรื่องทำใจอะต้องให้เรา ทำกันเองเหมือนที่เขาบอกว่าปัจจตังอะ ให้เรารู้ได้เฉพาะตน หรือบาลีที่เขากล่าวไว้ว่า อะไรอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นะ โกหิ นาโถ ปโร ติยา ใครอื่นจะมาเป็นที่พึ่งแก่เราได้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ให้เราฝึกหัดไว้เนี่ยมันดีแล้วล่ะ ถ้าคนไม่ฝึกหัดเนี่ยทำใจยากเดี๋ยว ไอ้เรื่องทุกข์ทางใจเนี่ยมันมาก มากกว่าทางกายนะ มันมากกว่าทางกาย แต่ทีนี้ถ้าเรามีทุกข์ทางกาย ทางใจมันก็เบานะ เหมือนคนมีทรัพย์อยู่เนี่ย เอาไว้ใช้สอยเวลายามจำเป็นนะ เวลายามจำเป็นเนี่ย ถ้าเวลาจำเป็นมันไม่มีเครื่องพวกนี้อยู่นะ ไม่มีทรัพย์ อริยทรัพย์ภายในนี้อยู่นะ มันก็ โอ้ มันสิ้นเนื้อประดาตัวไปกันแล้ว แบบนี้น้ำท่วมนะ ได้แต่ <laughs> ผ้าชุดเดียว <laughs> จะเข้ามาในบ้านก็เข้าไม่ได้ <laughs> เข้ามาไม่ได้ นั่นแหละ ไปเอาสิ่งของอะไรก็ไม่ได้นะ โอ้ บอกหมดเลย บางคนบอกหมดเนื้อหมดตัวเลย ทรัพย์สินต่างๆ ไอ้ที่อยู่ไว้ก็ไปเก็บไปอะไรก็ไม่ได้ บัวเก็บก็ไม่ได้ ต้องเอาชีวิตออกให้ได้ก่อน แต่พวกเราโชคดีเลยนะ ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้น ถือว่าเป็นบุญของพวกเรานะ บุญอันนี้แหละ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญเป็นชื่อของอะไรล่ะ เป็นของสมมุตินะ เหมือนที่พระพุทธองค์บอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายอย่าได้กลัวต่อคำว่าบุญเลย เพราะบุญนั้นเป็นชื่อของสมมุติ บุญเป็นชื่อของความสุขนะ แต่ถ้าเราเจอสภาพแบบที่เขาเป็นกันนะ เราก็ลำบากเหมือนกันนะ เนี่ย ที่ว่าพวกเราโชคดีนะ ไม่เป็นอย่างนั้น ก็ท้ายสุดที่อาตมาได้กล่าวว่าก็สมควรแก่เวลา ขอญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขวนขวายนะ ในการสร้างกุศลให้มากที่สุดนะ เท่าที่จะมากได้ ก่อนที่น้ำมันจะท่วมเรานะ <laughs> ก่อนที่น้ำมันจะท่วมเรา น้ำภายนอก น้ำภายในอะนะ เราต้องเตรียมไว้แล้วล่ะ เหมือนอาตมาเคยพูดบอกว่า เรานี่มันต้องเตรียมขึ้นที่สูงไว้ ไอ้ที่สูงของเรานี่มันไม่ได้ว่าขึ้นไปยอดไม้ ขึ้นยอดเขา นะสร้างกุศลไว้ให้มากๆทำสมาธิไว้มากๆถ้าเราแตกดับมันก็ไปที่สูงมันไม่ไปต่ำนะไปที่สูงไม่ได้ไปที่ต่ำก็ไม่น่าเสียดายชีวิตของเราหรอกที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ทำสิ่งที่มันเป็นดีๆเป็นสิ่งที่จารึก ไว้ให้คนรุ่นหลัง นะ ได้เคารพได้บูชาได้กล่าวขวัญได้กล่าวถึง ก็ขอให้ญาติโยมจงประสบกับความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ